ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมก็มาดูชมกันเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้จะเป็นหงฟ้านะ ตัวนี้จะสวยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้เป็นโชกุน ตัวนี้เป็นสีชมพูนะ ตัวนี้เป็นชมพู ตัวนี้เป็นไม้เก่านะ ตัวนี้ไม้เก่าสองต้นนี้เป็นไม้เก่านะ ยอดดอกสวยนะ ดอกสวยไม่ใช่ดอกไม่สวยนะครับผม ดอกสวยนะ ตัวนี้เป็นชั้นเดียวของยูเคอีสาน อันนี้ตอสวยด้วย ตอดำ ต้นดำตัวนี้ต้นดำสวยด้วย ก็เป็นไม้สูงกำลังพอเหมาะพอเจาะนะกำลังพอดีนะ เพราะว่าไม้ต้องรอการ เจริญเติบโตไปด้วย แล้วก็จะทำให้โครงสร้างได้สวยในอนาคต ก็ชุดนี้มีอยู่หกต้นนะครับผมหกต้นนี้ราคารวมส่งทุกอย่างอยู่ที่ห้าร้อยบาทหกต้นนี้ชุดชุดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็มาพูด กันเรื่องการปลูกชวนชมกันว่ายังไงจะให้ชวนชมได้งามไวๆ พอดีผมต้องไปทำทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ลางานหนึ่งวันไปทำธุระ ที่สุรินทร์ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยๆมาเจอกันนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณแล้วก็ขอจบแต่เพียง เท่านี้ครับผมเช้านี้ก็ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ